สวัสดีครับ เคยไหมครับเวลาอยากสั่งเครื่องดื่มอร่อยๆ แต่เอ๊ะ ภาษาจีนพูดยังไงดีนะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกบทสนทนาภาษาจีนง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงเลยครับ สถานการณ์ก็คือที่ร้านน้ำผลไม้ปั่นในไทยนี่แหละครับ
เป็นสถานการณ์ที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ เวลาไปเที่ยว หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ เรามีบทสนทนาจำลองนะฮะระหว่างลูกค้าชาวจีนกับพนักงานคนไทยก็จะมีตั้งแต่ทักทาย เลือกเมนู ถามเรื่องความหวาน ถามขนาดแก้ว ไปจนจ่ายตังค์เลยครบ
เรียกว่าครอบคลุมขั้นตอนพื้นฐานเลยนะคะ
เป้าหมายคืออยากให้ผู้ฟังคุ้นเคยกับศัพท์และประโยคสำคัญสำคัญที่ใช้บ่อยๆนะครับ จะได้เอาไปใช้ได้จริง ทีนี้เพื่อให้เข้าใจชัดๆ เราจะฟังกันสองรอบนะครับ รอบแรกจะช้าๆหน่อย เน้นออกเสียงชัด
ค่ะ แล้วรอบที่สอง
ๆ รอบ 2 ก็จะเร็วขึ้น ให้เหมือนเวลาเราคุยกันจริง ๆ ครับ ได้ feel ธรรมชาติธรรมชาติหน่อย เอาละครับ งั้นมาเริ่มรอบช้ากันก่อนเลย พนักงานเริ่มทักทายนะครับ你好欢迎光临要不要来一杯新鲜果汁สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ สนใจน้ำผลไม้สดสักแก้วไหมครับ
เปิดมาด้วยคำคุ้นเคยเลยควันหญิงกว้างหลิง ยินดีต้อนรับ อันนี้ตามร้านค้าทั่วไปใช้กันเยอะเลยค่ะ ส่วนซินเชียนกัวจือ นี่ก็คือน้ำผลไม้สดนะคะ ยังไม่ใช่แบบปั่น
ครับผม ลูกค้าก็ถามกลับไปว่า有什么水果可以选มีผลไม้อะไรให้เลือกบ้างคะ พนักงานก็ตอบมาเป็น list เลย我们有芒果、香蕉、西瓜、草莓、菠萝、哈密瓜和百香果เรามีมะม่วง กล้วย แตงโม สตรอเบอรี่ สับปะรด แคนตาลูป แล้วก็เสาวรสครับ
โอ้โห มาครบเลยนะคะ ผลไม้ฮิตฮิตของไทยทั้งนั้นเลย สังเกตไหมเขาก็มีทั้งมังกั่วมะม่วง ซีกวาแตงโม หรือป่ายเชี่ยงกัวเสาวรสพวกนี้นักท่องเที่ยวจีนน่าจะชอบกัน รู้ศัพท์พวกนี้ไว้ก็ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ ลูกค้าตัดสินใจเลือกแตงโม我要一杯西瓜汁ฉันขอน้ำแตงโมหนึ่งแก้วค่ะ ตรงนี้พนักงานถามเพื่อความชัดเจน要新鲜现打的还是加酸奶的冰沙รับแบบปั่นสดหรือแบบสมูทตี้ใส่โยเกิร์ตดีครับ
คำว่าเซียนตานี่คือ ปั่นสดๆ ตรงนั้นเลย ส่วนปิงชาก็คือสมูทตี้หรือน้ำปั่นที่เราคุ้นเคยกัน
ลูกค้าเขาก็ตอบว่า เอาแบบใส่โยเกิร์ต加酸奶的谢谢แบบใส่โยเกิร์ตค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ถามเรื่องความหวานต่อ甜度可以选吗เลือกระดับความหวานได้ไหมคะ พนักงานบอกว่าได้可以要少糖正常糖还是多糖ได้ครับ จะเอาหวานน้อย ปกติ หรือหวานมากดีครับ ลูกค้าเลือกหวานน้อยครับ少糖แล้วก็ถามเรื่องขนาดแก้ว杯子有多大มีกี่ขนาดคะ
การระบุความหวานนี่สำคัญนะคะ คนจีนบางทีก็ไม่ทานหวานมากเหมือนกัน 少糖หวานน้อย 正常糖หวานปกติ หรือถ้าใครชอบหวานหวานก็多糖ส่วนขนาดแก้วก็ทั่วไปค่ะ 中杯แก้วกลาง 大杯แก้วใหญ่
พนักงานก็ตอบเรื่องขนาดแก้วไป我们有中杯16盎司和大杯22盎司มี 2 ขนาดครับ แก้วกลาง 16 ออนซ์ กับแก้วใหญ่ 22 ออนซ์ ลูกค้าเอาแก้วกลาง中杯就可以ขอแก้วกลางค่ะ แล้วก็ถามราคา 多少钱ราคาเท่าไหร่คะ
จังหวะนี้แหละค่ะ ที่พนักงานมักจะเสนอโปรโมชั่น现在有促销买二送一คำว่า促销คือโปรโมชั่น ส่วน买二送一ซื้อ 2 แถม 1 นี่เจอบ่อยมากในไทยเลยนะคะ
พอได้ยินโปรลูกค้าก็สั่งเพิ่มเลยอ๋อ那我再要两杯一杯芒果一杯草莓อ๋องั้นฉันเอาอีกสองแก้ว มะม่วงหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ ฮ่าฮ่าเปลี่ยนใจทันที
เป็นเรื่องปกติค่ะ เจอโปรดีๆ
<laughs> พนักงานก็สรุปยอด好的三杯一共120泰铢ได้เลยครับ รวม 3 แก้วเป็น 120 บาทครับ สุดท้ายก็คือการจ่ายเงิน ลูกค้าถาม
可以刷卡吗？
จ่ายด้วยบัตรได้ไหมคะ
พนักงานก็ให้ตัวเลือกมาครบเลยค่ะ可以我们收信用卡扫码支付和现金ได้ครับ รับทั้งบัตรเครดิต สแกน QR code แล้วก็เงินสดครับคำว่า刷卡ก็คือใช้บัตรเครดิต扫码支付คือสแกนจ่าย QR code ซึ่งตอนนี้ฮิตมาก ๆ เลย แล้วก็现金คือเงินสด ศัพท์พวกนี้สำคัญตอนจ่ายเงินจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ พอเราค่อยๆ แกะคำศัพท์แกะประโยคกันไปแล้ว ทีนี้เรามาลองฟังบทสนทนาเดิมอีกรอบนะครับ คราวนี้จะเป็นความเร็วแบบธรรมชาติมากขึ้น ลองฟังจังหวะ น้ำเสียง ความลื่นไหลดูนะครับ
你好，欢迎光临。要不要来一杯新鲜果汁？
有什么水果可以选？
我们有芒果、香蕉、西瓜、草莓、菠萝、哈密瓜和百香果。
我要一杯西瓜汁，
要新鲜现打的，还是加酸奶的冰沙？
加酸奶的，谢谢。
甜度可以选吗？
可以，要少糖、正常糖还是多糖？
少糖就好。
嗯，杯子有多大？
我们有中杯16盎司和大杯22盎司。
中杯就可以。
多少钱？
中杯60泰铢，现在有促销，买二送一。
哦，那我再要两杯，一杯芒果，一杯草莓。
好的，三杯一共120泰铢。
可以刷卡吗？
可以，我们收信用卡、扫码支付和现金。เยี่ยมเลยครับ ฟังเร็วขึ้นก็พอจับใจความได้นะครับ ทีนี้เรามาทวนคำศัพท์สำคัญสำคัญที่เจอในบทสนทนานี้กันสักหน่อย มีทั้ง果汁น้ำผลไม้ 冰沙น้ำปั่น สมูทตี้
ค่ะ แล้วก็ชื่อผลไม้ฮิตๆพวก 芒果มะม่วง 西瓜แตงโม 草莓สตรอเบอรี่
ตัวเลือกต่างๆ อย่าง加酸奶ใส่โยเกิร์ตไหม ระดับความหวาน少糖หวานน้อย
ขนาดแก้ว 中杯แก้วกลาง
โปรโมชั่น促销买二送一ซื้อ 2 แถม 1
และวิธีจ่ายเงิน刷卡ใช้บัตรหรือ扫码支付สแกนจ่าย
คำพวกนี้มีประโยชน์จริง ๆ ครับ
มีประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเวลาไปสั่งอาหารเครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน รู้คำพวกนี้ไว้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ สื่อสารได้ตรงใจมากขึ้น
ครับผม และนี่ก็คือแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกบทสนทนาที่ร้านน้ำผลไม้กันในวันนี้นะครับ จะเห็นว่าศัพท์และประโยคเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ใช้ได้จริง
อืม ใช่เลยค่ะ
การเข้าใจขั้นตอนวลีที่ใช้บ่อยๆ จะช่วยให้การสั่งเครื่องดื่ม หรือสถานการณ์คล้ายๆ กันเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อยากชวนให้ลองคิดต่อ คือนอกจากจำคำศัพท์แล้ว ลองสังเกตโครงสร้างหรือลำดับขั้นของบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้ดูค่ะ ตั้งแต่การทักทาย สอบถามความต้องการ เสนอตัวเลือก ยืนยันรายการ ถามราคา แจ้งโปร จ่ายเงิน มันมีpattern หรือรูปแบบของมันอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ มันเป็น step step ไป
ใช่ค่ะ ทีนี้ลองคิดดูว่าความเข้าใจเรื่องโครงสร้างบทสนทนาบริการแบบนี้เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับการสื่อสารในสถานการณ์อื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง เช่น อาจจะเป็นการซื้อตั๋ว จองโรงแรม ถามทาง หรือสถานการณ์บริการอื่น ๆ การเข้าใจโครงสร้างพวกนี้อาจจะช่วยให้เราสื่อสารได้มั่นใจขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้จะเจอสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยก็ตาม มันจะเป็นไปได้ไหมคะ